โรงเรียนของผมเป็นโรงเรียนประจำชายล้วนเก่าแก่ ตั้งอยู่กลางหุบเขาที่ล้อมรอบด้วยป่าสน บรรยากาศตอนกลางวันดูขลังและสวยงามเหมือนโรงเรียนในยุโรป แต่พอตกกลางคืน หมอกหนาจะปกคลุมทั่วโรงเรียน ไฟถนนสีส้มสลัวสลัวๆยิ่งทำให้ตึกเรียนเก่าๆ ดูเหมือนป้อมปราการร้าง ที่นี่มีกฎระเบียบเข้มงวดเป็นร้อยข้อ แต่มีอยู่ข้อหนึ่งที่ไม่ได้เขียนไว้ในสมุดพก แต่รุ่นพี่จะกระซิบบอกรุ่นน้องปากต่อปาก กฎข้อที่ เจ็ด ห้ามใครเข้าใกล้โรงยิมเก่าหลังสี่ทุ่ม และห้ามเข้าใกล้ตู้ล็อกเกอร์สีแดงใบสุดท้ายเด็ดขาด ผมชื่อนนท์เป็นเด็กนักเรียนชั้นม สี่ ที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ ด้วยความที่เป็นเด็กเงียบๆและตัวเล็ก ผมเลยตกเป็นเป้าสายตาของแก๊งรุ่นพี่ม หก ขาโจ นำทีมโดยพี่แจ็ค คืนวันศุกร์ซึ่งเป็นคืนที่ครูเวรจะตรวจหอนอนไม่เข้มงวดนัก พี่แจ็คเรียกผมไปที่หลังห้องน้ำรวม ไอ้น้องใหม่ ถ้าอยากจะได้รับการยอมรับจากพวกกู เอ็งต้องผ่านพิธีรับน้องก่อน พี่แจ็คยื่นปากกามาร์กเกอร์สีดำให้ เดินไปที่โรงยิมเก่า เข้าไปในห้องเก็บตัวนักกีฬา เอ็งจะเจอตู้ล็อกเกอร์เหล็กสีแดงสนิมเขรอะขระแถวในสุด เขียนชื่อเอ็งลงไปที่ฝาตู้ แล้วกลับมารายงานกู เพื่อนรุ่นเดียวกันหน้าซีดเผือด พยายามส่งสายตาห้ามผม แต่ผมไม่มีทางเลือก ถ้าปฏิเสธชีวิตในหอนอนของผมคงไม่สงบสุขแน่ เวลาห้าทุ่มครึ่ง ผมแอบย่อมออกจากหอนอน ทางเดินเงียบกริบ มีแค่เสียงจิ้งหรีดที่ดังระงม ผมเดินฝ่าความมืดไปยังโรงยิมเก่าที่ถูกสั่งปิดตายเพราะรอการรื้อถอน พอเปิดประตูเข้าไป กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นเหงื่อแห้งๆ และกลิ่นยางพื้นสนาม ตีเข้าจมูก บรรยากาศข้างในวังเวงจนขนลุก แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างกระจกที่แตกเป็นรูกระสุนลงมาเป็นลำๆ ผมเดินตรงไปที่ห้องพักนักกีฬาด้านหลัง ประตูไม้บวมน้ำฝืดจนต้องออกแรงผลัก เอียด ข้างในมืดสนิท ผมเปิดไฟฉายมือถือ แสงไฟสาดไปเจอตู้ล็อกเกอร์เหล็กเรียงรายเป็นตับ ส่วนใหญ่พังสำเสียหาย ประตูหลุดห้อยร่องแร่ง แต่ที่มุมสุดมีตู้ใบหนึ่งที่ยังดูสมบูรณ์ แต่มันไม่ใช่สีเทาเหมือนตู้อื่น มันถูกทาด้วยสีแดงสด ที่ตอนนี้ลอกล่อนจนเห็นเนื้อสนิม และที่หน้าตู้มีรอยขีดเขียนชื่อคนนับร้อยชื่อทั้งปากกา ลิควิด และรอยขูดขีด ผมกลั้นใจ เดินเข้าไปใกล้ กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากหนูตายลอยออกมาจากตู้นั้น มือผมสั่นระริกขณะจรดปากกาเขียนชื่อนนท์ม สี่ ลงไป ทันทีที่ปลายปากกาแตะผิวตู้ ปั้ง เสียงเหมือนคนทุบตู้จากข้างในดังสนั่นหวั่นไหว ผมสะดุ้งสุดตัว ปากการ่วงหลุดมือ ไฟฉายส่องไปที่ช่องระบายอากาศเล็กๆของตู้ ผมเห็น ลูกตาสีขาวขุ่นจ้องมองออกมาจากความมืดในตู้ พร้อมเสียงกระซิบแหบพร่า ขอบใจนะ ผมไม่รอเก็บปากกา วิ่งหน้าตั้งออกจากโรงยิมแบบไม่คิดชีวิต เสียงหัวเราะแหลมสูงดังไล่หลังผมมาจนถึงทางเข้าหอนอน ผมกลับมาถึงหอนอนด้วยสภาพเหงื่อท่วมตัว พี่แจ็คหัวเราะชอบใจ ตบไหล่ผมแล้วบอกว่าใจได้นี่หว่า ก่อนจะไล่ผมไปนอน คืนนั้นผมนอนคลุมโปง ตัวสั่นงันๆ พยายามคิดว่าตาฝาด แต่เรื่องสยองขวัญของจริงมันเริ่มขึ้นหลังจากนั้น เช้าวันเสาร์ผมตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกเจ็บแปลบที่ต้นแขน พอเปิดแขนเสื้อดู ผมเห็นรอยช้ำเป็นจ้ำๆรูปนิ้วมือห้านิ้ว เหมือนมีคนบีบแขนผมอย่างแรงตอนหลับ และที่ผืนข้างเตียงผม มีรอยเท้าเปื้อนโคลนสีแดง เดินวนรอบเตียงผม แล้วเดินหายเข้าไปในตู้เสื้อผ้าของผม ไม่ใช่ผมที่เจอดี พี่แจ็คคนที่สั่งผมไป เริ่มมีอาการแปลกๆ แกเริ่มบ่นว่าหายใจไม่ออก แกบอกเพื่อนๆว่าเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับที่หน้าอกตลอดเวลา และได้กลิ่นเหม็นเน่าติดจมูก คืนวันอาทิตย์ กลางดึก ผมสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงกุกกัก ผมมองไปที่เตียงพี่แจ็ค ผมเห็นแกนอนดิ้นทุรนทุราย มือไขว่คว้าอากาศเหมือนคนกำลังจมน้ำ และที่ใต้เตียงของแก ผมเห็นเงาดำตะคุ่มกำลังดึงขาแกอยู่ ผมตะโกนเรียกเพื่อนให้ตื่นเปิดไฟ พอไฟสว่างเงานั้นก็หายไป พี่แจ็คหน้าซีดเผือดหอบหายใจตัวโยน ที่ข้อเท้าแกมีรอยแดงเป็นปื้นเหมือนโดนเชือกรัด วันต่อมาผมตัดสินใจไปถามลุงยามเก่าแก่ของโรงเรียน แกรู้เรื่องตู้แดงนั้นดี แกเล่าด้วยสีหน้าหวาดกลัวว่า เมื่อสิบปีก่อน มีเด็กนักเรียนชื่อเก๋ง เป็นเด็กตัวเล็กๆ ขี้อายเหมือนเอ็งนี่แหละ โดนพวกแก๊งรุ่นพี่แกล้งหนัก วันนั้นพวกมันเล่นพิเรนทร์ จับไอ้เก่งยัดเข้าไปในตู้ล็อกเกอร์สีแดงนั่น แล้วคล้องกุญแจขังไว้ กะว่าจะแกล้งสักชั่วโมงแล้วค่อยมาปล่อย แต่พวกมันดันลืม หรือตั้งใจก็ไม่รู้ มันไปเตะบอลแล้วกลับหอนอนเลย ทิ้งไอ้เก่งไว้ในนั้นทั้งคืน คืนนั้นอากาศร้อนจัด และในตู้มันไม่มีอากาศถ่ายเท เช้ามาภารโรงไปเปิดตู้ เจอไอ้เก่งนั่งตายขู่อยู่ในนั้น สภาพศพตะเกียบตะกายจนเล็บหลุดติดผนังตู้ หน้าเขียวคล้ำเพราะขาดอากาศ หลังจากนั้นใครไปยุ่งกับตู้นั้น หรือไปเขียนชื่อ มันจะตามมาเอาวิญญาณไปอยู่เป็นเพื่อน เพราะมันเหงา มันไม่อยากอยู่ในที่แคบๆนั่นคนเดียว ลุงยามหันมามองผมตาเขม็ม เอ็งเขียนชื่อลงไปแล้วใช่ไหม มันจำเอ็งได้แล้ว แต่คนที่มันแค้นที่สุด ก็คือคนที่มีจิตใจหยาบช้า คนที่ส่งเอ็งไป คืนวันอังคาร พายุฝนกระหน่ำโรงเรียน ไฟดับสนิททั้งหอ บรรยากาศวังเวงจนน่าขนลุก ทุกคนนอนรวมกันอยู่ที่โถงกลาง แต่พี่แจ็คแยกตัวไปนอนที่มุมห้อง แกมีอาการเหม่อลอย พูดพึมพำคนเดียวว่า กูขอโทษ อย่าเข้ามา ที่นี่มันแคบ เวลาตีสอง เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยง ตามด้วยเสียงกรีดร้องของพี่แจ็ค อาก ผมกับเพื่อนๆ รีบส่องไฟฉายไปดู ภาพที่เห็นคือ พี่แจ็คกำลังถูกลากไปกับพื้น ไม่มีใครดึงแก แต่แขนลอยหวือเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกระชากอย่างแรง แกพยายามใช้มือจิกพื้นเหล็กแท่นไม้จนเลือดซิบ แต่สู้แรงนั้นไม่ได้ ร่างของพี่แจ็คถูกลากออกจากหอนอน ลงบันไดไปสู่ความมืดด้านนอกท่ามกลางสายฝน ผมกับเพื่อนอีกสองสามคน รวบรวมความกล้าวิ่งตามไป รอยลากนั้นเป็นทางยาว มุ่งหน้าไปที่เดียว โรงยิมเก่า
พวกเราวิ่งมาถึงโรงยิม ประตูโรงยิมเปิดอ้าอยู่ ลมพายุพัดกระโชกแรง จนหน้าต่างตีกันปังๆ เสียงพี่แจ็คเงียบไปแล้ว เหลือแต่เสียงเคาะ ปัง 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 ดังมาจากห้องนักกีฬา ผมวิ่งนำหน้าเข้าไป แสงไฟฉายส่องไปที่ตู้แดง ตู้ล็อกเกอร์ใบนั้น ตอนนี้มันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เหมือนมีคนข้างในพยายามดิ้นรนจะออกมา และมีเลือดไหลซึมออกมาจากช่องระบายอากาศนองเต็มพื้น เพื่อนผมพยายามจะเข้าไปช่วยงัดตู้ แต่ผมตะโกนห้าม อย่าเปิด ถ้าเปิดตอนนี้เขาจะเอาเราไปด้วย ทันใดนั้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหูผม ชัดเจนเหมือนยืนอยู่ข้างๆ แลกกันไหม ผมหันขวับไปมอง ผมเห็นเด็กพี่ชายคนหนึ่ง ใส่ชุดนักเรียนรุ่นเก่า ตัวเปียกโชก ใบหน้าเขียวคล้ำ ตาถลนออกมานอกเบ้า ยืนอยู่ข้างๆตู้แดง เขายิ้ม ยิ้มที่ฉีกกว้างจนเห็นฟันซี่เล็กๆ สีดำ เขาชี้ไปที่ตู้ แล้วชี้มาที่ผม วินาทีนั้น ผมเข้าใจทันที เขาต้องการตัวตายตัวแทน ถ้าผมไม่ทำอะไรสักอย่าง พี่แจ็คตายแน่ ผมตัดสินใจหยิบปากกามาร์กเกอร์ที่ตกอยู่ ด้ามเดิมที่ผมทำตกไว้ ผมพุ่งเข้าไปที่ตู้แดง ไม่ใช่เพื่อเปิด แต่เพื่อขีดฆ่าชื่อตัวเอง ผมใช้ปากกาขีดทับชื่อนนท์บนหน้าตู้จนดำมิด แล้วตะโกนสุดเสียง ผมไม่อยู่กับคุณ ปล่อยพี่เขาเดี๋ยวนี้ อโหสิกรรมให้กันเถอะ ผีเด็กตนนั้นกรีดร้องเสียงแหลม กรีด ตู้ล็อกเกอร์หยุดสั่น ประตูตู้ค่อยๆ แง้มออก แอด ร่างของพี่แจ็คร่วงพลอยออกมาจากตู้ สภาพของแก ตัวงอคู้เหมือนกุ้ง หน้าตาเขียวคล้ำ ตาเหลือกโพลง น้ำลายฟูมปาก แต่แกยังหายใจรวยริน หลังจากคืนนั้น พี่แจ็ครอดตาย แต่สติแกไม่สมประกอบอีกเลย แกต้องลาออกจากโรงเรียน พ่อแม่มารับกลับบ้านไปรักษาตัว เพื่อนๆเล่าว่าแกมักจะกรีดร้องทุกครั้งที่เห็นตู้ หรือที่แคบๆ แม้แต่จะเข้าห้องน้ำแกยังไม่กล้าปิดประตู ส่วนโรงยิมเก่าถูกรื้อถอนจะปีถัดมา ตู้แดงใบนั้นหายสาบสูญไป ไม่มีใครรู้ว่าเอาไปทิ้งที่ไหน หรือมีใครเก็บไป แต่สำหรับผม เรื่องมันยังไม่จบ ทุกวันนี้ผมเรียนจบทำงานแล้ว แต่ผมไม่เคยใช้ล็อกเกอร์ที่ทำงานหรือที่ฟิตเนสเลย เพราะทุกครั้งที่ผมเดินผ่านล็อกเกอร์เรียงราย ผมจะได้ยินเสียงแผ่วๆดังลอดออกมาจากตู้ใบใดใบหนึ่งเสมอ เสียงเล็บขูดกับเหล็ก แกรก แกรก และเสียงกระซิบที่คุ้นเคย เจอกันอีกแล้วนะ
เจ็ดปีผ่านไป ผมเรียนจบและพยายามลืมเรื่องราวในโรงเรียนประจำนั่นจนหมด ผมทำงานเป็นผู้จัดการสต็อกสินค้าของบริษัทรับซื้อประมูลเฟอร์นิเจอร์สำนักงานมือสองขนาดใหญ่ ย่านบางพลี งานของผมคือตรวจเช็คของเก่าที่โละมาจากบริษัทที่เจ๊ง หรือโรงเรียนที่ปิดตัว เพื่อนำมาซ่อมแซมแล้วขายต่อ วันหนึ่ง มีสินค้าล็อตใหญ่เข้ามา เป็นของจากโรงเรียนเก่าในเพชรบูรณ์ที่ถูกรื้อถอน แค่เห็นชื่อจังหวัด ใจผมก็กระตุกวูบ คนงานขนตู้เอกสาร โต๊ะ เก้าอี้ ลงมากองรวมกันที่โซนสี่ซึ่งเป็นโซนลึกสุดของโกดัง ท่ามกลางกองเหล็กสนิมเขรอะ ผมสะดุดตากับตู้ล็อกเกอร์เหล็กใบหนึ่ง มันถูกทาทับด้วยสีเทาด้านๆ ดูใหม่กว่าใบอื่น แต่รูปทรงและรอยบุบที่มุมตู้ มันคุ้นตาอย่างประหลาด ผมเดินเข้าไปดูใกล้ๆ สังเกตเห็นว่าสีเทาตรงบานพับมันเริ่มร่อนออก เผยให้เห็นเนื้อสีเดิมข้างใน สีแดงสด และที่สำคัญ บริเวณหน้าตู้ภายใต้สีเทาที่ทาทับ ผมเห็นรอยนูนของรอยขูดขีดที่ถูกถมสีไม่มิด เป็นตัวอักษรจางๆว่า นนท์มสี่ผมสั่งลูกน้องทันทีว่า เอาตู้ใบนี้ไปแยกไว้ที่ลานขยะ รอทำลาย ห้ามเอาเข้าสต็อกเด็ดขาด ลูกน้องมองหน้าผมงงๆ แต่ก็ทำตาม คืนนั้นผมกลับบ้านด้วยความกังวล แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าเกิดขึ้นที่โกดัง ลุงเปียกรปภกะดึก แกโทรหาผมตอนตีสาม เสียงแกสั่นเหมือนคนจะขาดใจ คุณนนท์ครับ เด็กที่ไหนไม่รู้เข้ามาวิ่งเล่นในโกดังเต็มไปหมดเลยครับ ผมไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป ผมดูกล้องวงจรปิดผ่านมือถือ ในกล้องตัวที่ส่องไปทางลานขยะ ผมเห็นตู้ล็อกเกอร์ใบนั้นตั้งตระหง่านอยู่ ประตูตู้ค่อยๆเปิดออกเองช้าๆ และสิ่งที่คลานออกมาจากตู้ ไม่ใช่เด็ก แต่มันคือเงาดำยาวๆ เหมือนควัน รูปร่างบิดเบี้ยว มันเลื้อยไปตามพื้น แล้วพุ่งเข้าไปแทรกซึมในตู้เหล็กใบอื่นๆ ที่วางกองอยู่รอบๆ ทันใดนั้น ตู้เหล็กนับสิบใบในลานขยะก็เริ่มสั่นพร้อมกัน กึง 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 เสียงเหล็กกระทบกันดังสนั่นลั่นโกดัง ลุงเปียกในกล้องวงจรปิด ยืนตัวแข็งทื่อ ก่อนที่แกจะถูกเงาดำสายหนึ่งกระชากขาลากเข้าไปในความมืดหลังกองตู้ กล้องวงจรปิดตัวนั้นดับวูบไปทันที ผมรีบขับรถบึ้งมาที่โกดังตอนตีสี่พร้อมกับไฟฉายกระบอกใหญ่ บรรยากาศในโกดังเงียบกริบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ผมตะโกนเรียก ลุงเปียก ไม่มีเสียงตอบรับ มีแต่เสียงหยดน้ำจากหลังคารั่ว ติ๋ง ติ๋ง ผมเดินไปที่ลานขยะ ตู้ล็อกเกอร์สีแดงที่ถูกทาสีเทาทับ ยังตั้งอยู่ที่เดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ตู้ใบอื่น ตู้เอกสาร ตู้เสื้อผ้าเหล็ก ที่วางอยู่รอบตู้แดงประมาณสิบใบ ตอนนี้ทุกใบมีสนิมสีแดงเกาะกินอย่างรวดเร็ว ผิดธรรมชาติ สนิมนั้นก่อตัวเป็นรูปร่างคล้ายหน้าคนที่กำลังกรีดร้อง และที่น่าสยองที่สุดคือ ตู้ทุกใบถูกล็อกด้านใน ผมได้ยินเสียงลุงเปียก เสียงแกอู้อู้เหมือนคนถูกเอามือปิดปาก ดังมาจากตู้ใบหนึ่งที่อยู่ไกลออกไป ช่วย ช่วย ร้อน ผมวิ่งไปที่ตู้นั้น พยายามกระชากประตู แต่มันแน่นเหมือนถูกเชื่อมติดกัน ทันใดนั้น เสียงกระซิบที่ผมไม่ได้ยินมาเจ็ดปี ก็ดังขึ้นข้างหู จะช่วยมันเหรอ ผมหันขวับไปมองที่ตู้แดงต้นเหตุ ประตูตู้เปิดอ้าออก ข้างในตู้ไม่มีศพ หรือผีเด็กยืนอยู่ แต่ข้างในนั้น ผนังตู้มันลึกลงไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มันไม่ใช่ผนังเหล็ก แต่มันเหมือนอุโมงค์มืดๆที่มีมือคนนับร้อยยื่นออกมาไขว่คว้า และกลิ่น กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงจนผมสำลัก ผีเด็กเก่งโผล่หน้าออกมาจากความมืดในตู้นั้น แต่คราวนี้เขาไม่ได้มาในสภาพเด็กมอต้น สภาพของเขาโตขึ้น ตัวเขายืดขยายใหญ่ ผิวหนังฉีกขาดจนเห็นกล้ามเนื้อสีแดงสด เพราะวิญญาณเขาเติบโตขึ้นตามแรงอาฆาตและจำนวนเหยื่อที่เขากลืนกิน กูหิว ร่างบิดเบี้ยของเก่งพุ่งออกมาจากตู้ รวดเร็วเหมือนแมงมุม ผมคว้าท่อนเหล็กแป๊บแถวนั้นฟาดสวนไปสุดแรง เกร็ง มันไม่เจ็บปวด แต่มันหัวเราะ มันไม่ได้จะฆ่าผม แต่มันพุ่งไปที่ตู้ที่ลุงเปียกถูกขังอยู่ แล้วเริ่มบีบตู้นั้น เสียงเหล็กบิดงอเอียด ผสมกับเสียงร้องโหยหวนของลุงเปียกที่ถูกเหล็กบีบอัดร่าง ผมรู้ว่าสู้แรงผีไม่ได้ และงัดตู้ไม่ทันแน่ ผมตัดสินใจวิ่งไปที่รถโฟล์คลิฟต์ที่จอดอยู่ สตาร์ทเครื่องด้วยมือที่สั่นเทา ผมเหยียบคันเร่ง พุ่งงอรถเข้าไปเสียบยกตู้แดงลอยออกจากพื้น ร่างของผีเก่งชะงัก หันมามองผมด้วยความโกรธเกรี้ยว มึงจะทำอะไร ผมไม่ตอบ ขับรถโฟล์คลิฟต์พุ่งไปตรงไปที่เตาหลอมขยะหรือ incinerator ขนาดเล็กที่ท้ายโกดัง ซึ่งปกติเอาไว้เผาไม้พาเลท ผมเหยียบคันเร่งสุดตีน พุ่งชนประตูเตา แล้วเทตู้ล็อกเกอร์แดงลงไปในกองไฟที่กำลังคุกรุ่น พร้อมกับโยนถังน้ำมันเครื่องตามลงไป บุ้ม ไฟลุกท่วมตู้แดง เสียงกรีดร้องโหยหวนดังออกมาจากตู้ ไม่ใช่แค่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงของคนนับสิบ ทั้งเสียงเด็ก เสียงผู้ใหญ่ และเสียงลุงเปียกด้วย ทันทีที่ตู้แดงถูกไฟเผา ตู้ใบอื่นที่ขังลุงเปียกอยู่ ก็ดีดตัวเปิดออกเอง ปั้ง ลุงเปียกร่วงลงมากับพื้น สภาพแกกระดูกหักหลายท่อน แต่ยังไม่ตาย ผมรีบวิ่งไปลากแกออกมา ในขณะที่ตู้แดงในเตาเผากำลังบิดเบี้ยวละลาย ผมเห็นหน้าของเก่งก่อตัวขึ้นจากควันไฟ จ้องมองผมด้วยสายตาอาฆาตมาดแค้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะสลายไป หลังจากคืนนั้น ลุงเปียกรอดตาย แต่ต้องนั่งรถเข็นตลอดชีวิต แกไม่ยอมพูดถึงเรื่องคืนนั้นอีกเลย ส่วนตู้แดงใบนั้น หลังจากไฟมอดลง มันเหลือแต่ก้อนเหล็กที่ละลายและบิดเบี้ยว ผมสั่งให้ลูกน้องขนซากเหล็กทั้งหมดไปขายให้โรงงานรีไซเคิลเหล็กทันที เพื่อให้มันถูกหลอมละลายจนไม่เหลือสภาพเดิม จะได้จบสิ้นกันที ผมคิดว่าผมชนะแล้ว จนกระทั่งวันนี้ ผมไปเดินห้างสรรพสินค้าแผนกเครื่องครัว ผมหยิบช้อนส้อมสแตนเลสยี่ห้อหนึ่งขึ้นมาดู ลายมันสวยดี แต่พอผมจ้องไปที่เงาสะท้อนบนช้อน แทนที่จะเห็นหน้าตัวเอง ผมกลับเห็นเงาของเด็กชายหน้าเขียวคล้ำยืนยิ้มอยู่ข้างหลังผม และที่ด้ามช้อนมีรอยสนิมเล็กๆ สีแดงที่ดูเหมือนตัวอักษรจางๆว่า ยังไม่จบ เหล็กจากตู้ใบนั้นไม่ได้หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนรูปร่าง กระจายไปอยู่ในช้อน ส้อม กระป๋อง หรือแม้แต่โครงรถยนต์ และตอนนี้มันอาจจะอยู่ในบ้านของคุณแล้วก็ได้
หลังจากที่ผมเห็นเงาของเก่งในช้อนสแตนเลส ผมกลายเป็นคนเสียสติ ผมทิ้งเครื่องครัวที่เป็นโลหะทั้งหมดในบ้าน เปลี่ยนมาใช้จานชามพลาสติกและช้อนไม้ ผมไม่กล้าขึ้นรถไฟฟ้า ไม่กล้าจับลูกบิดประตู ต้องใช้ผ้าจับตลอดเวลา ผมจ้างนักสืบเอกชน ตามสืบเส้นทางของเหล็กจากโรงงานรีไซเคิลนั้น จนได้ข้อมูลที่น่าสะพรึงกลัว เหล็กจากเตาหลอมที่ผมเผาตู้แดงทิ้งไป มันไม่ได้ถูกทำเป็นแค่ช้อนส้อม แต่มันถูกผสมเข้ากับเหล็กเซนต์รีบาร์ล็อตใหญ่มหาศาล และถูกส่งไปใช้ในการก่อสร้างตึกเพียงแห่งเดียว The Pinnacle คอนโดหรู ห้าสิบ ชั้น ที่เพิ่งสร้างเสร็จ และกำลังจะมีงาน Grand Opening ในคืนนี้ และที่เลวร้ายที่สุด แพร แฟนสาวของผมเป็น interior ที่รับผิดชอบตกแต่งห้องตัวอย่างที่ชั้น สี่สิบเก้า และเธอกำลังทำงานอยู่ที่นั่นในคืนนี้
ผมรีบขับรถ รถเก่าๆที่ผมเอายันแผลแปะรอบพวงมาลัย บึ้งไปที่คอนโดนั้นทันที พอไปถึงหน้าตึก ความรู้สึกคุ้นเคยตีแสกหน้า ไม่ใช่กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนตอนอยู่โรงเรียนหรือโกดัง แต่เป็นความรู้สึกยะเยือก ตึกสูงเสียดท้าตรงหน้า ดูเหมือนแท่งเหล็กยักษ์ที่ปักลงกลางเมือง และถ้าสังเกตดีๆ ภายใต้แสงไฟ แอล อี ดี ที่ประดับตึก โครงสร้างเหล็กดัดที่ตกแต่งหน้าตึก มันดูเหมือนกำลังบิดตัวช้าๆ เหมือนงูเลื้อย ผมวิ่งฝ่ารปภเข้าไปในล็อบบี้ กดโทรศัพท์หาแพร แพร ออกมาเดี๋ยวนี้ ห้ามแตะต้องอะไรที่เป็นเหล็กเด็ดขาด ปลายสายเสียงขาดขาดหายหายๆนนท์พูดอะไร สัญญาณไม่ดีเลย เอ๊ะ ทำไมลิฟต์มันหยุด ตืด ตืด สัญญาณตัดไป แพรติดอยู่ในลิฟต์ ลิฟต์ มันคือตู้เหล็กที่เคลื่อนที่ได้ มันคือตู้แดงในเวอร์ชั่นที่ทรงพลังกว่าเดิม ผมวิ่งไปที่หน้าลิฟต์ ตัวเลขดิจิทัลกระพริบมั่วไปหมด จากชั้น หนึ่ง ไป สี่สิบเก้า ไป สิบสาม ไป หกร้อยหกสิบหก ผมตัดสินใจวิ่งขึ้นบันไดหนีไฟ แต่บันไดหนีไฟ ราวบันไดก็ทำจากเหล็ก ทันทีที่มือผมเผลอไปแตะราวบันได จี๊ด ความร้อนมหาศาลลวกมือผมจนหนังพอง กลิ่นเนื้อไหม้คละคลุ้ง แล้วราวบันไดเหล็กนั้น เริ่มงอกหนามแหลมออกมา เหมือนต้นกระบองเพชรเหล็ก พุ่งเข้าแทงขาผม ผมกัดฟันวิ่งอยู่กลางโถงบันได พยายามไม่แตะต้องอะไรทั้งสิ้น เสียงลำโพงประกาศในตึกดังขึ้น ไม่ใช่เสียงประชาสัมพันธ์ แต่เป็นเสียงของเด็กผู้ชายนับร้อยคน พูดประสานเสียงกันว่า ยินดี ต้อนรับ สู่ ร่างใหม่ของพวกเรา วิญญาณไม่ได้มีแค่เก่งอีกต่อไป เหล็กทุกเส้นในตึกนี้ มันดูดกลืนวิญญาณสัมภเวสีรอบๆ เข้ามารวมกันเป็นหนึ่งเดียว Hive Mind และตอนนี้ตึกทั้งตึกคือปีศาจตนใหม่ ผมวิ่งขึ้นมาจนถึงชั้น สี่สิบเก้า แทบขาดใจ ที่หน้าโถลิฟต์ ประตูลิฟต์สแตนเลสขัดมันปิดสนิท แต่เนื้อเหล็กของประตูมันไม่ได้เรียบเนียน มันปูดโปนออกมาเป็นรูปหน้าคน หน้าของแพร หน้าของแพรนูนออกมาจากประตูเหล็ก เหมือนคนพยายามดันผ้าออกมา เธอกำลังกรีดร้องแต่ไม่มีเสียง แพร ผมคว้าถังดับเพลิง ซึ่งเป็นโลหะ แต่ผมไม่มีทางเลือก ทบไปที่ประตูลิฟต์ แคร้ง ถังดับเพลิงบุบยับเยิน แต่ประตูลิฟต์ไม่สะเทือน จู่ๆ ประตูลิฟต์ก็ค่อยๆ ละลาย ไม่ใช่ละลายเพราะความร้อน แต่เหล็กมันเหลวเหมือนประหลอด มันเปิดออก ภาพข้างในทำให้ผมเข่าทรุด ในลิฟต์ไม่มีพื้นที่ว่าง ผนังเหล็ก เพดานและพื้น มันยืดเข้าหากัน มันบีบอัดทุกอย่างที่อยู่ข้างในจนแบนติดกัน มีเพียงเศษเสื้อผ้าของแพร และกองเลือดที่ถูกบีบจนไหลนองออกมานอกลิฟต์ และตรงกลางกองเลือดนั้น มีตู้ล็อกเกอร์สีแดงขนาดจิ๋ว โมเดลจำลองตั้งอยู่ ผมสติแตก กรีดร้องโวยวายจะเข้าไปในลิฟต์ แต่โมเดลตู้แดงนั้นขยายขนาดขึ้นทันตาเห็น ประตูตู้เปิดออก เก่งในร่างเหล็กไหลเดินออกมา ตัวเขาเป็นสีเงินยุบยาบ ตาเป็นสีแดงฉาน เขามองหน้าผมแล้วพูดประโยคที่ทำให้ผมตระหนักถึงความสิ้นหวังที่แท้จริง มึงหนีไม่พ้นหรอกนนท์มึงรู้ไหม ส่วนประกอบของเลือดมึงคืออะไร ผมชะงัก เลือดของมนุษย์มีธาตุเหล็กไอออนเป็นส่วนประกอบ เก่งแสยะยิ้ม กูไม่ได้อยู่ในตึก กูไม่ได้อยู่ในช้อน กูอยู่ในเลือดของมึง ตั้งแต่วันที่มึงหายใจเอาควันจากการเผาตู้แดงเข้าปอดไปแล้ว ทันใดนั้นผมรู้สึกเจ็บปวดร้าวรานไปทั่วร่างกาย เส้นเลือดปูดโบนขึ้นมาตามแขนขา แต่เส้นเลือดของผมไม่ใช่สีเขียว มันเป็นสีสนิม เลือดในกายผมกำลังเดือดพล่าน ร่างกายผมเริ่มแข็งทื่อ ขยับไม่ได้ ผิวหนังผมเริ่มเปลี่ยนจากเนื้อหนังกลายเป็นโลหะ ผมพยายามตะโกน แต่เสียงที่ผมออกมาเป็นเสียงอีดอาร์ตของโลหะเสียดสีกัน เช้าวันรุ่งขึ้น ข่าวหน้าปึงพาดหัวใหญ่ โศกนาฏกรรมตึกร้าฟ้า ลิฟต์ขัดข้องฆ่าชีวิตดีไซเนอร์สาว แฟนหนุ่มเสียใจจนช็อกคลั่งกระโดดตึก ความจริงไม่มีใครหากระโดดตึกเจอ ที่ชั้น สี่สิบเก้า ในห้องตัวอย่างสุดหรู มีรูปปั้นโลหะขนาดเท่าคนจริงตั้งอยู่กลางห้อง เป็นรูปปั้นชายหนุ่มยืนทำท่าทางหวาดกลัวสุดขีด มือข้างหนึ่งยื่นออกมาข้างหน้าเหมือนจะไขว่คว้าอะไรบางอย่าง ใบหน้านั้นบิดเบี้ยวด้วยความทุกข์ทรมานสมจริงจนน่าขนลุก ผู้คนต่างชื่นชมว่ามันเป็นงานศิลปะแบบอวงกาศที่ทางโครงการนำมาประดับไว้ ไม่มีใครรู้ว่าภายในรูปปั้นโลหะนั้นยังมีหัวใจของมนุษย์ที่ยังเต้นตุบๆอยู่ และดวงตาที่ถูกฉาบด้วยโลหะยังคงมองเห็นทุกอย่าง เขายังไม่ตาย เขาแค่ถูกขัง ถูกขังอยู่ในร่างกายของตัวเองที่กลายเป็นตู้ล็อกเกอร์ที่มีชีวิตตลอดกาล สำหรับวันนี้ ฝันดี ผีรอบเตียงครับ